คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังติดกับดักของความร่ำรวยอยู่หรือเปล่า ยิ่งรวยกลับยิ่งไม่มีเงินเก็บ แล้วแบบนี้คุณจะบริหารจัดการเงินยังไงดีล่ะ ในยุคปัจจุบันที่สังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รายได้เพิ่มขึ้นเป็นลำดับ แต่แน่นอนปัญหาที่คุณต้องเจอนั่นก็คือ ยิ่งมีรายได้ก็ยิ่งมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเงาตามตัวเช่นเดียวกัน ซึ่งถึงแม้คุณจะมีรายได้มากขึ้น แต่ก็ไม่สามารถมีเงินเก็บได้ตามที่คาดหวัง การบริหารจัดการเงินในสถานการณ์แบบนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นทำงาน หรือคุณทำงานจนคุณมีรายได้สูงๆ แต่ปัญหาเรื่องของกับดักทางการเงิน สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ดังนั้น ความรู้และการวางแผนการเงินที่ดี จะช่วยให้คุณจัดการรายจ่ายเหล่านี้ และแน่นอนค่ะ วันนี้ครูเก๋มีความรู้เรื่องนั้นมาฝากคุณด้วย กับดักของคนรวย นั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของการใช้จ่ายเมื่อรายได้ของคุณเพิ่มมากขึ้น โดยที่ความต้องการในการใช้จ่ายสูงขึ้นเป็นผลตามโดยอัตโนมัติ สภาพนี้เป็นปรากฏการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อผู้คนมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทำให้ไม่สามารถออมเงินได้ หรือมีความเสี่ยงที่จะสร้างหนี้สินมากมาย กับดักของความรวยนี้มักจะเกิดขึ้นกับผู้คนที่มีความต้องการที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิต หรือเพิ่มให้เข้ากับระดับรายได้ที่สูงขึ้น อยากจะยกระดับตัวเองให้ดูดี รถยนต์ก็ต้องเป็นคันใหม่ กระเป๋าก็ต้องแบรนด์เนม นาฬิกาก็ต้องหรูหรา การรับประทานอาหารการแต่งตัวก็ต้องอยู่ในระดับที่ฟุ่มเฟือยราคาแพง นี่แหละค่ะ เลยทำให้หลายๆคนติดกับดักของความรวยที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ แล้วแบบนี้เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ไหม หรือเราจะเช็คได้ไหมว่าตอนนี้เรากำลังติดกับดักนี้อยู่หรือเปล่า การบริหารการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องที่สำคัญ และคุณเองก็ต้องให้ความสำคัญ เนื่องจากการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ จะสามารถทำให้คุณมั่นคง มีความสุขมากขึ้น และหนึ่งในปัญหาที่หลายคนมักจะพบเมื่อรายได้เพิ่มมากขึ้น ก็คือการที่คุณมีอัตราเงินเฟ้อเพื่อในการใช้จ่ายในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ลองมาดูค่ะ ว่าคนที่มีลักษณะที่จะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินตามอัตราเงินเฟ้อ หรือที่เรียกได้ว่าเป็นกับดักของความรวย หรือถ้าเรียกว่า Lifestyle Inflation ก็ได้ เรามาดูนะคะว่าคุณเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง การใช้จ่ายที่เกินตัว หากคุณใช้จ่ายเงินเกินความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อผ้า การใช้ของแบรนด์เนม การกินอาหารร้านหรูหรา การท่องเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ ถ้าแบบนี้ใช่แน่นอนค่ะว่าลักษณะของคนที่เป็น Lifestyle Inflation ข้อที่สอง การเพิ่มภาระหนี้สิน เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น คนที่มักจะมีแนวโน้มที่จะกู้ยืมเงินเพิ่ม ก็เกิดขึ้นตามความต้องการ เพราะคุณมีรายได้ แปลว่าเครดิตคุณก็ต้องเพิ่มขึ้น ทำให้คุณสามารถกู้หนี้ยืมสินหรือมีวงเงินที่เพิ่มมากขึ้น นั่นแหละค่ะ จะเป็นปัญหาหรือเป็นภัยพิบัติตามมาหลังจากนั้นอย่างแน่นอน ข้อที่สาม คนที่ขาดการวางแผนทางการเงิน คนที่ไม่วางแผนไม่ว่าจะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการออมเงิน การลงทุน การวางแผนเกษียณ ทำให้ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน ดังนั้นคุณอย่าเป็นคนที่ไม่วางแผนนะคะ คุณต้องมีเงินเก็บเงินออม เงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้เสมอ ข้อที่สี่ คนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คนเหล่านี้มักจะคิดว่าชีวิตของตัวเองยังไม่หรูหรายังไม่ดีพอ ยิ่งเปรียบเทียบกับคนที่เขามีรายได้มากกว่า หรือใช้ชีวิตที่ดีกว่า คุณก็จะต้องหาเงินมาเพื่อใช้จ่าย เพื่อให้ชีวิตของคุณอัพเวลขึ้นให้มันเท่ากันกับเขา ยิ่งเป็นแบบนั้น ยิ่งเปรียบเทียบ คุณก็จะยิ่งลำบากตัวเอง ข้อที่ห้า คนที่มีความพอใจเพียงชั่วครั้งชั่วคราว การใช้ของฟุ่มเฟือยมันเป็นการซื้อความสุขอย่างหนึ่ง ยิ่งคุณได้ซื้อมันมา คุณจะพอใจมากในระยะเวลาหนึ่ง แต่มันจะแค่ชั่วคราว มันจะแค่รู้สึกดีในระยะสั้น แต่มันจะสร้างปัญหาของคุณในระยะยาวค่ะ ทีนี้เราจะหลีกเลี่ยงวิธีการแบบนี้ได้ไหม เราสามารถหลีกเลี่ยงกับดักของความรวยเหล่านี้ หลีกเลี่ยงอัตราเงินเฟ้อ หลีกเลี่ยงไลฟ์สไตล์ที่จะเป็น inflation แบบนี้ได้หรือเปล่า หลีกเลี่ยงได้นะคะ ลองมาดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง ข้อที่หนึ่ง คุณต้องวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ การวางแผนการเงินระยะสั้นระยะยาว จะช่วยคุณลดความเสี่ยงได้ คุณจะต้องมีการออม มีการลงทุน มีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างเป็นระบบชัดเจน ข้อที่สอง ใช้จ่ายอย่างมีสติ การประเมินค่าใช้จ่ายก่อนที่คุณจะใช้เงิน ไม่ว่าจะตั้งงบประมาณสำหรับรายจ่ายรายเดือน ปฏิบัติตามกฎการเงินอย่างเคร่งครัด ช่วยให้คุณควบคุมรายรับรายจ่ายของคุณได้ ยิ่งถ้าคุณทำบัญชีรายรับรายจ่าย คุณจะรู้ว่าเดือนนี้คุณใช้จ่ายไปกับอะไร อะไรที่เป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือย คุณจะสามารถตัดลดทอนและมองเห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้น ข้อที่สาม ลงทุนในความรู้และทักษะ แทนที่คุณจะใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อความฟุ่มเฟือย ควรที่จะลงทุนในความรู้และทักษะที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว ทักษะความรู้ไม่มีใครเอามันไปจากคุณได้ ยิ่งคุณรู้แล้วคุณก็ยิ่งเก่งขึ้น ทักษะในสิ่งต่างๆที่จะเพิ่มหรือพัฒนาตัวคุณเอง สิ่งเหล่านี้คุณควรที่จะลงทุนเอาไว้บ้าง ข้อที่สี่ การประหยัดและการออมเงิน การตั้งเป้าหมายในการออมเงินอย่างเช่น ตั้งเป้าหมายที่จะออมเงินเพื่อให้หนึ่งเดือนคุณมีเงินสำรองฉุกเฉิน หรือตั้งเป้าหมายสามเดือน หรือตั้งเป้าหมายหกเดือน หรือหนึ่งปี คุณควรที่จะวางแผนกับตัวเองในเรื่องของการประหยัด อาจจะใช้วิธีการถ้ามีรายได้เข้ามา หักออมทันที สิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าคุณคิดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมากเกินไป เอาเท่าที่คุณไหว อาจจะระบุเป็นจำนวนเลยก็ได้ว่าทุกครั้งที่มีเงินเข้ามา จะหักไว้ทันที ห้าร้อย บาท ระบุเป็นจำนวนแบบนี้ก็ได้ เอาที่เหมาะสมกับรายรับรายจ่ายของคุณนะคะ ข้อที่ห้า การหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกพอใจกับตัวเอง คุณเปรียบเทียบได้ แต่ต้องเปรียบเทียบกับตัวคุณเองในเมื่อวานเท่านั้น ยิ่งเปรียบเทียบกับคนอื่น การใช้จ่ายของคุณก็จะยิ่งต้องหาอะไรที่มันฟุ่มเฟือยหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยากหลีกเลี่ยงจากปัญหากับดักนี้ ไม่ต้องไปสนใจชีวิตของใครทั้งนั้นล่ะค่ะ ใครเขาอยากจะมี ใครเขาอยากจะรวย ใครเขาอยากจะหรูหรา หน้าที่ของเรายืมความสุขของเขาค่ะ เห็นเขาไปเที่ยวเราก็มีความสุขกับเขา เห็นเขาออกรถใหม่ก็ชื่นชมเขา เห็นเขามีบ้านที่ดี นั่นก็เป็นแรงผลักดันที่จะทำให้เราอยากจะมีแบบนั้น แต่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบและไปกู้หนี้ยืมสินไปสรรหาความฟุ่มเฟือยต่างๆ เพื่อจะไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับเขา ไม่ได้มีประโยชน์กับการเงินใดๆของเราเลย ดังนั้นเลือกที่จะมีชีวิตในแบบของเรา มีความสุขในแบบของเรา และเราก็จะมีความสุขจริงๆจากภายใน เพราะว่าการบริหารจัดการเงิน การใช้เงินอย่างมีสติ การลงทุนในความรู้ จะทำให้เราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครและที่สำคัญ ชีวิตเราจะมีความมั่นคง และมีความสุขในระยะยาว ถ้าคุณสามารถทำตามสิ่งที่ว่าไปทั้งหมดได้ การเพิ่มขึ้นของรายได้จะนำพาความสุขและความสบายใจมาให้คุณและครอบครัว แต่หากคุณไม่ระมัดระวัง การเพิ่มขึ้นของรายได้ จะนำพาซึ่งความเสี่ยงต่อการใช้ชีวิตที่คุณจะติดกับดักอย่างที่ว่าไปทั้งหมดค่ะ ปิดท้ายด้วย สิบ ข้อคิด คุณลองนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้ รับรองว่าชีวิตของคุณจะมีระดับระบบหรือการเงินที่ดีขึ้น ข้อที่หนึ่ง สร้างงบประมาณและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด การสร้างงบประมาณจะช่วยให้คุณรู้ว่าค่าใช้จ่ายของคุณเป็นยังไง การจัดทำงบประมาณอย่างเคร่งครัด จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการใช้เงิน หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ข้อสอง ตั้งเป้าหมายการออมและการลงทุน ตั้งเป้าหมายการออม เช่นการออม สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกๆเดือน จะช่วยให้คุณมีเงินออมเอาไว้ใช้ในอนาคต การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ และผลตอบแทนระยะยาว อย่างเช่น กองทุนรวม ตลาดเงิน พันธบัตรรัฐบาล จะช่วยให้เงินของคุณเติบโตอย่างมั่นคงค่ะ ข้อสาม ใช้จ่ายเงินอย่างมีสติ ก่อนการใช้จ่ายควรจะถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงๆไหม การเลี่ยงที่จะซื้อของที่ไม่จำเป็นจะช่วยให้คุณประหยัดได้มากขึ้น และคุณจะได้ไม่ใช้จ่ายเกินตัวเกินความจำเป็น ข้อที่สี่ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในด้านของการเงิน จะทำให้คุณรู้สึกอยากใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น การมีชีวิตที่พอเพียงและรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า ข้อที่ห้า หาความสุขจากสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงิน การหาความสุขจากกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้เงิน อย่างเช่นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว และเพื่อนฝูงของคุณ ก็สร้างความสุขได้อีกแบบหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการใช้เงินซะทีเดียวค่ะ ข้อที่หก ศึกษาและเรียนรู้การบริหารจัดการเงิน การศึกษาเรียนรู้เรื่องเงินจะทำให้คุณมีเงิน คุณจะมีความเข้าใจและสามารถจัดการเงินได้อย่างดียิ่งขึ้น การเรียนรู้เรื่องการลงทุน การออม การจัดการหนี้สิน จะทำให้คุณมีความมั่นคงในระยะยาว ข้อที่เจ็ด ระมัดระวังเรื่องการใช้บัตรเครดิต การใช้บัตรเครดิตอาจจะทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น เพราะคุณสามารถตั้งวงเงิน และคุณสามารถเอาเงินในอนาคตออกมาใช้ก่อนได้ ดังนั้นยิ่งคุณมีบัตรหลายใบ โอกาสที่จะเป็นหนี้สินก็จะเพิ่มมากขึ้น ควรที่จะจำกัดวงเงิน หรือชำระหนี้สินให้ตรงตามเวลา อย่าจ่ายแต่ขั้นต่ำ เพราะนั่นจะทำให้คุณเป็นหนี้สะสม อาจจะยังไม่เกิดปัญหาตอนนี้ แต่จะมีปัญหาในระยะยาวค่ะ ข้อที่แปด ลงทุนในความรู้และทักษะ การลงทุนในความรู้และทักษะของตัวคุณ จะทำให้คุณมีทักษะใหม่ๆ ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองจะทำให้คุณมีความสามารถในการหารายได้เพิ่มมากขึ้น ข้อที่เก้า สร้างแผนการเกษียณ การวางแผนการเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อย จะช่วยให้คุณมีการเตรียมตัวเรื่องการเงินที่ดี การลงทุนในกองทุนเกษียณ หรือสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนระยะยาว จะทำให้คุณมีเงินเมื่อเกษียณ ข้อที่สิบ มีการตรวจสอบและปรับปรุงแผนการเงินของคุณอย่างสม่ำเสมอ การตรวจสอบและปรับปรุงแผนการเงิน จะช่วยให้คุณรู้สถานการณ์ทางการเงินของตัวเอง และคุณจะสามารถปรับเปลี่ยน และทำให้ตัวคุณเองไม่ต้องติดกับดักในเรื่องของการเงิน ไม่เป็นหนี้สิน ไม่กังวลใจ ไม่เครียดเรื่องเงิน อาจจะไม่ได้รวยมากถึงขั้นเป็นระดับมหาเศรษฐี แต่อย่างน้อยไม่มีเรื่องหนี้สินให้ต้องมากวนใจ ดังนั้น เริ่มวางแผนตัว เริ่มวางแผนการเงิน วางแผนชีวิต ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของคุณเอง ถือโอกาสใช้ช่วงเวลานี้ เริ่มวันนี้เลย เพื่อที่คุณในปีหน้าจะกลายเป็นคนที่มีการเงินที่ดี กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ กลายเป็นคนที่ไม่เครียดเรื่องเงิน และกลายเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินได้อย่างมีความสุข